วันนี้ก็เห็นคลิปคนที่ขึ้นไมค์กับอาจารย์แล้วผมฮึใครคุ้นๆอ๋อพี่คนนี้นี่เองพี่คนนี้เขาเขาเขาเคยทำคลิปเนาะแล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปของอาจารย์เบียผมก็ไปตอบคอมเมนต์เขาแล้วเกิดการคุยกันแล้วเขาก็ทักมาหลังไมค์ผมเนาะแบบเอออยากสนทนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเหมือนเหมือนเคลียร์ความเห็นผิดกันแล้วก็พูดถึงเรื่องเอวิชาโหราศาสตร์ว่ากําเนิดมาตั้งแต่สมัยโบราณ มากๆแล้วตั้งแต่สมัยก่อนอียิปต์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่มีวิชาโหราศาสตร์หรือหมอดูดูผมไม่แน่ใจเขาพูดเลยน่าจะโหราศาสตร์นะอ่ะผมเอาเอาเอาโหราศาสตร์แล้วกันถ้าไม่มีโหราศาสตร์เนี่ยไม่มีคณิตศาสตร์นะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในปัจจุบันนะก็คือสมัยก่อนคนเราเขาเรียกไงนะจำเอาไม่งั้นบอกหรือดูไม่ได้นะไม่งั้นทํามาหากินไม่ได้นะหมายถึงว่าเพาะปลูกอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามอธิบายซึ่งผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่ามันคือวิชาทางโลกมันคือ มันคือวิชาคณิตศาสตร์มันคือวิชาสถิติไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โหราศาสตร์โหราศาสตร์ว่าด้วยเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเราก็อยากจะคุยกันแบบนั้นที่นี้ผมก็ไม่ไม่ได้มีความรู้อผมพูดแบบยอมรับกันตามตรงว่าโหราศาสตร์เป็นศาสตร์อะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้เราเข้าใจเองว่าโหราศาสตร์คือการทํานายทายทักการเอาด้านเอานี่มาจับกันและทํานายออกมาการทํานายหรือการพยากรณ์อย่างเช่นสภาพอากาศเนี่ยปัจจุบันใช้ซูปเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะ ในการคำนวณว่าความน่าจะเป็นได้กี่ทางก็จะได้ออกมาประมาณ 3- 4ี่ทางคือความน่าจะเป็นของอุณหภูมิในวันถัดไปวันนี้ไม่เชื่อลองดูก็ได้เปิดสรพยากรณ์อากาศเงี้ยบางวันก็ตรงบางวันก็ไม่ตรงเนาะแต่ก็มาจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีการคำนวณออกมาเขาก็บอกว่าโหราศาสตร์ก็คือประมาณนั้นแหละการคำนวณการเอาดวงดาวองศานั่นองศา,ศานี่การเก็บสถิติมา ทำออกมาเป็นข้อมูลออกมาอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะคุยกับผมหน้าหลังไมวันนั้นเนาะแต่ก็ผ่านไปปรากฏว่าเขาก็ไปไลฟ์สดแล้วผมก็ไปเห็นเขาไลฟ์สดอยู่เราก็เลยมีการคุยกันต่อในเรื่องประเด็นนี้แล้วเขาก็ว่าอาจารย์เบียซึ่งวันนี้เขาก็ไปคุยกับอาจารย์เบียค่อนข้างยาวประมาณ30มสี่สิบนาทีได้แล้วก็ประเด็นเดียวกับที่คุยกับผมเลยประเด็นเดียวกันเลยแต่เหมือนว่าจะมีอีกแต่ว่ามันจบก่อนเพราะอาจารย์เบียไปบรรยายทําต่อใช่ไหม ก็คุยกับผมณนะตอนนั้นผมก็ขึ้นกับเขาผมขึ้นกับเขานานกว่าจาันเบียอีกคือประมาณสองชั่วโมงผมมีธุระจะไปต่อแต่ผมแบบหยุดเลยค่อยทําก็ได้ขอคุยกันเพราะว่าน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ในธรรมะค่อนข้างเยอะนะแต่ผมดันทําไมผมรู้สึกว่าความรู้เหล่านั้นไม่ไม่ได้เขาไม่ได้เอามาใช้อะ่ะเป็นความรู้ที่เหมือนมีแล้วเกิดอัตตาตัวตนซึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีผมแค่บอกว่าเหมือนผมไม่ได้อ่านเขาได้ผมไม่ได้มีเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์โอไม่ใช่สิ ใช้สับผิดเออใช่มัมเถอผมไม่ได้มียานอย่างรู้เอาใช้คํานี้แล้วกันน่าจะถูกกว่ามันจะมีเออนั่นแหละผมนึกเขาไม่ออกผมไม่ได้รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไรแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากคัดง้างไม่ได้เป็นเพื่อประโยชน์อ่ะคือถ้ามันเป็นเพื่อประโยชน์มันจะมันมันไม่ใช่แบบนี้ยเพราะว่าน้ําเสียงการทําคลิปการโจมตีใช้คําว่าด้อมกระโหนเอฟซี FC จานเบียเอ,อ่อพุทธวจนะท,ท,ทั้งที่เขาก็เคยไปวัดนาประพงศ์วยซ้ำผมไปดูคลิปเก่าๆของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ เหมือนดูมันดูเหมือนโจมตีมากกว่าที่จะติเตียนตามธรรมนะสมมติถ้าเป็นผมผมจะติเตียนตามธรรมของอาจารย์เบีย Lily. ผมก็จะบอกทําคลิปแบบนี้แล้วผมก็จะบอกว่าอาจารย์เบียอันนี้วันนี้ผมฟังที่อาจารย์สอนแล้วผมว่าอาจารย์ยังสอนไม่ครบยังขาดอยู่เดี๋ยวขอเสริมกับอาจารย์เบียน,นิดนึงอาจารย์เบียสอนเรื่องนี้นะซึ่งเขายกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับอิฉา และ,ะตน,นีเนาะตน,นีแล้วก็อิจฉาในเรื่องของทําไมคนในโลกมันแล้วก็เทวดานู่นนี่นั่น,นถึงได้ทะเลาะกันซึ่งเขาบอกว่ามันมี6กแต่อาจารย์ไปพูดสองซึ่งไอสองเนี่ยเอามาจากพุทธวจนะอาจารย์ไอสองเนี่ยหลวงพ่อคริสตก็เป็นคนพูดเป็นคนสอนซึ่งมันก็อยู่ในพุทธวจนะจริงๆที่มีจอมเทพท้าวสักกะเทวราชจะลงมาถามผู้เจ้าด้วยตนเองเลยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นมันทะ,ทะเลาะกันเหลือเกินผู้เจ้าเลยบอกว่า2ออย่างนี้มันเลยทะเลาะกันทีเนี้ยอาจารย์เบญจะไปพูดว่าเท่านั้นเขาใช้คําว่าเท่านั้น เนี่ยเขาติดแค่คำว่าเท่านั้นคําเดียวเขาเขาอยากได้อะไรจากอาจารย์เบียร์เหรอเขาอยากให้อาจารย์เบียร์อถอนเหรอว่ามันมีหกเอาโอเคขอโทษขอโทษขอโทษมันมีหกนะมันไม่ได้มีสองแต่น้ําเสียงที่เขาพูดอ่ะมันไม่ได้ต้องการให้อาจารย์เบียร์แก้มันเหมือนเป็นโจมตีเพราะอาจารย์ใช้คาว่าเท่านั้นนะมันมันดูมันดูกล่าวหามันดูเข้าหาไม่ถูกใช้คํานี้แล้วกัน ถ้าเป็นผมผมก็จะแก้ใหม่ว่าเออทุกคนที่ฟังอาจารย์เบียร์มันแค่ในกรณีนั้นนะอาจารย์พูดไม่ไม่ถูกว่าทั้งหมดในโลกเนี่ยทะเลาะก,กันเพราะสองเหตุนี้คือ,อ,อตรณนีกับอิฉาอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งมันมีอีกสามมันมีอีกสี่นะจริงๆมันมีอีกซึ่งอย่างอธิบายไม่ครบแต่ว่าออในพระสูตรนั้นอนะ่ะมันคืออย่างนี้นะก็เพิ่มความเข้าใจคนเข้าไป,คน,าไปคนก็มาฟังเองอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องต่อมาคือเรื่องเดราชานวิชาและเป็นปัญหาเยอะมากทั้งพระและไม่พระก็ตามก็จะเป็นปัญหากับเรื่อง หลักๆผมสรุปให้เลยก็คืออาจารย์เบียร์กำลังจะบอกว่าเรียกระชานวิช,ชาที่เป็นไปเพื่อให้คนหลงงมงายไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นพระพระไม่ควรอยู่แล้วแต่คารวาอยากทำก็ทําแต่แค่สอนออกมาหรืออยากจะแนะนำว่าอย่าไปหลงเชื่อในฐานะที่เป็นผู้บริโภคในฐานะเป็นคนธรรมดา คนที่เขาทําก็ให้เขาทําไปสิแต่เราไม่ควรจะไปบริโภคไม่ควรจะไปเสพไม่ควรจะไปหาเขาเพื่อให้เขาตัดสินใจแทนอันนี้คือสิ่งจากการตีความผมนะว่าอาจารย์เบวพยายามจะสอนประมาณนี้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันอาจจะจริงหรือไม่จริงมันคืออันนี้จังคนที่เป็นหนึ่งไม่ลองไม่มีสองคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่เป็นหมอดูอันดับหนึ่งของโลกใช้คํานี้แล้วกันและตลอดการด้วยเออเป็นคนเดียวที่พยากรณ์ได้ไม่มีผิดเลย แม้แต่คนที่มีฤทธิต์ต่างๆเคยพยากรณ์พระรูปหนึ่งมากเนีย่ยเดี๋ยวศึกไปเนีย่ยคอยดูเดี๋ยวศึกพร้เจ้าเลยบอกว่าเดี๋ยวศึกเดี๋ยวกลับมาบวชเดี๋ยวเป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือพยากรณ์ไม่สุดเห็นไหมเป็นฤทธิ์มากเลยนะแต่พยากรณ์ได้ถูกด้วยแต่ก็ยังถูกไม่สุดถูกแค่ว่าเออเดี๋ยวศึกคนเนี้ยไอ้พระรูปเนี้ยเดี๋ยวศึกแน่นอนเป็นอย่างนั้นไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเอกสารวิชาที่เป็นหมอดูย้ำหมอดูที่ผิดนะอ่าทางที่เป็นโหราศาส คิดว่าตัวเองมีบางอย่างบอกบ้างอะไรเงี้ยและทําให้คนเชื่อหลงไปกับเขาเนี้ยอาจารย์เบียพยายามจะบอกว่าไม่ต้องไปดูหยุดดูได้แล้วเอาอริยสัจส,สีเอาธรรมะพระเจ้าไปใช้เลยดีกว่าแก้ไขง่ายกว่าตรงจุดกว่าเร็วกว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียพยายามจะสอนถามว่าไอ้นั้นมันช่วยไหมก็จะช่วยในบางคนบางคนก็ไม่ช่วยบางคนก็ผิดไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างเก่งทัาชายะเคยไปดูกับพระรูปหนึ่งดังมากผมไม่รู้คือใครนะแต่เล่าไว้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะป่วยเป็นมะเร็ง นอนติดเตียงอยู่บ้านไม่ต้องเป็นหรอกนักร้องแล้วทุกวันนี้ก็คือเก่งทัชยะก็คือร้องเพลงเก่งมากแล้วก็ดังระดับโลกไปเล่นจากเคร่ที่ต่างประเทศถูกไหมถ้าเราเชื่อมันจะพังแบบนั้นไงทีนี้กลับมาที่พี่คนนี้เนาะพี่คนนี้เขาก็พยายามอธิบายว่าประเด็นไปไกลตรงที่ว่าพระทําได้ด้วยซ้าเพราะว่าห้ามไว้สองอย่างคือพระห้ามใช้เลี้ยงชีพกับพระเออะไรนะผมลืมละที่เขาบอกนะบอกกับพระแล้วก็ไม่ได้เป็นศิลเป็นแค่วินยัยเพราะว่าศิลมันมีสองร้อยิบเจ็ด แต่การที่พระเจ้าบอกว่าเป็นศิลของเธอประกันหนึ่งนั่นคือเป็นวินัยที่ควรทําแต่ต่อให้ผิดต่อให้ทําก็เป็นความผิดแค่อาบัตร,ระดับเบาสุดเป็นอาบัตทุกกฎก็คือเป็นอาบัตแบบเบาที่สุดอะซึ่งทําได้พลาดได้ถูกเข้าใจความหมายใช่ไหมมันหมายเขาว่าไงผมก็ยังฟังแล้วคือมันงงมันเหมนว่าพระที่ทําเดลฉันวิชาไม่จําเป็นต้องจับศึกถูกต้องทําไม่ไม่จําเป็นแต่ถามว่า ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องคุยกันแบบละเอียดจริงๆแต่ผมเพราะที่ผมไปศึกษาเองแล้วก็เพราะเขานั่นแหละทําให้ผมไปศึกษาแล้วผมก็เลยทําให้ได้รู้ว่ามันถูกต้องแล้วที่ที่อาจารย์เบนบอกก็คือไม่ควรทําตั้งแต่แรกดีที่สุดเพราะมันทําให้คนหลงผิดได้ง่ายกว่าเดิมในสมัยพุทธกาลมันมีบริบทมากมากมากรา,ายละเอียดยิบย่อยเลยว่าทําไมถึงอนุญ,ญาตให้ทําเพราะโดนตําหนิติเตียนจากจากชาวบ้านชาวบ้านติเตียน จากการทำเดรัจฉานวิชาแล้วแล้ว,แล,วแล้วคือคุณป้าหว่าพระไปสอนไม่ให้ทําบอกว่าไปไปห้ามไปขวางเลยไปขวางคารวะแบบสุดๆเลยแต่คารวะทาเต็มที่เงี้ยก็เลยไปบอกว่าเอองั้นก็ปล่อยเขาทําแล้วก็ให้เราอะ่ะสอนเขาให้ทางที่ถูกในในเรื่องของเดรัจฉานวิชานะ่ะให้เขาค่อยๆเปลี่ยนมาตามตามอินทรีย์เขาให้เขาค่อยๆเปลี่ยนมานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตัดแต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปสอนเดรัจฉานวิชาโดยตรงด้วยตนเอง สอนไม่เอาเงินเท่ากับได้เหรอสอนไม่เลี้ยงชีพเท่ากับทําได้เหรอแต่คนเกิดความงมงายเกิดความเห็นผิดกันมากขึ้นมันทําได้เหรอนี่คือเจตนาที่ผมกำลังจะสื่อซึ่งเขาก็พยายามจะคุยเรื่องนี้แล้วมันไม่จบแล้วต้องรอรอ,อ,อดูภาคต่อว่ามันจะเป็นยังไงส่วนตัวผมเองก็เข้าไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมมีความคิดเห็นตรงกับอาจารย์เบียวว่าพระพิสุสงฆ์ไม่ควรทาและคา,ารวัตเองก็ไม่ควรทาสําหรับผมนะแต่ถ้าใครอยากทาเรื่องของคุณแต่พระไม่ควรทําเลยถูกต้องแล้ว แต่ถ้าบอกว่าพระควรทําหรือทําได้ผมก็แปลกแปลกละอันเนี้มันแปลกแปละ